สนับสนุนโดยคูโบต้า
สวัสดีครับเกษตรHotnewsวันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่งานเกษตรแฟร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งจัดวันนี้เป็นวันแรกนะครับปีนี้แน่นอนนะครับว่าย่อมมีอะไรที่พิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมาแน่นอนซึ่งวันนี้ผมอยู่กับท่านอธิการบดีนะครับรองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการครับสวัสดีครับอาจารย์นะ
สวัสดีครับครับ
ปีนี้เนี่ยงานเกษตรแฟร์มีอะไรเด่นๆที่คนจะต้องแบบโอ้โหมาชมกันแน่นอนนะครับ
คิดว่า section ที่จะเด่นก็คือส่วนที่เป็นวิชาการ
ครับ ครับ
ที่อยู่บนอาคารจักรพันธ์ซึ่งก็เป็นอาคารปรับอากาศนะครับ
ครับ
ก็จะมีเราแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์อาจจะเป็นสัตว์แปลกๆต่างๆนะครับมีสัตว์ในลักษณะต่างๆสัตว์ของประเทศไทย
อืม ครับ
สัตว์ในอดีต
อืม
นะครับสัตว์ที่มีที่น่าชมจากทวีปอื่นๆ
สัตว์หายากอะไรอย่างนี้นะ
หายาก exotic อะไรอย่างนี้นะครับแปลกๆอีกครึ่งหนึ่งของอาคารจักรพันธ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรม
ครับ อืม
นวัตกรรมปีนี้เราเน้นว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อประชาชน
ครับ
คือจะไม่แสดงเป็นผลงานวิจัยมีฉาดมีอะไรเยอะไม่เอาเอาเครื่องมาแสดงเลยนะครับเอาเครื่องมือมาแสดงประมาณ80
อ๋อ
ชิ้นนวัตกรรม
80 ชิ้น
ครับก็อันไหนเครื่องชิ้นไหนที่ใหญ่ๆก็จะอยู่ล่างอาคารเอาขึ้นไม่ได้เช่น
อ๋อ
เครื่องสีข้าวเครื่องกรองน้ำเป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็จุดนี้แหละครับจะถือว่าเป็นจุด ที่น่าจะมาเยี่ยมชมนะครับ
คือเป็นนวัตกรรมที่สามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประชาชนได้ทันที
ได้เลย ครับอาจจะเป็นลักษณะไปใช้ส่วนตัว ก็ได้นะครับบางเรื่องใช้ส่วนตัวบางเรื่องก็เป็นกลุ่มคนเป็นชุมชนเช่นสหกรณ์หรืออะไรบางเรื่องเป็นเรื่องระดับประเทศ
ครับ อืม ครับ
เช่นระบบเตือนภัย
อ๋อ
เครื่องป้องกัน จุดเครื่องมือที่ป้องกันแผ่นดินไหวอะไรอย่างนี้เป็นต้นส่วนตัวเครื่องส่วนตัวก็อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่น
ครับ
แชมพูสำหรับทำความสะอาดขนสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะฮะสุนัขอะไรอย่างนี้นะครับอาหารปลาอันนี้เป็นต้นแล้วก็เรายังมี
อ๋อ ครับ
ซึ่งอาจจะถือว่าเป็นไฮเทคหน่อยเช่น เฮลิคอปเตอร์ที่จะบินนะครับบินทดลองเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่
อ๋อ ครับ ครับ
เป็นผลงานของนิสิตและอาจารย์ประมาณ 80 ชิ้นซึ่งก็
อืม
ไม่ต้องมีฉาบเฉิดอะไรมาแสดงแล้วเอาของจริงมาแสดงและมีเวลาสาธิต
เอาของจริงมาแสดง อ๋อ
เวลานั้นๆมีตารางเวลานะครับจะสาธิตเรื่องนั้นเรื่องนั้นให้ดูไหน
ครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นงานวิจัยแต่ว่าส่วนนอกอาคารจักรพันธ์เป็นโซนอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ ก็มีเป็นโซนร้านค้าเราก็แบ่งเป็นโซนต่างๆเช่นต้นไม้นะครับต้นไม้สัตว์เลี้ยงซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ต้องแยกไปเพราะบางทีก็จุดที่ร้อนมากๆไม่ได้มีโซนสัตว์เลี้ยงต้นไม้อาหารและที่สำคัญที่สุดปีนี้เราเพิ่มพื้นที่เข้ามาทางด้านถนนพหลโยธินนะครับก็คือบริเวณหอประชุมเราซึ่งประชาชนมักจะคุ้นเคยด้านโน้นนะครับหอประชุมอยู่ริมถนนพหลโยธินก็เป็นบริเวณที่มีคลอง
ครับ ครับ ครับ
เล็กๆมีคลองเล็กๆหลังหอประชุมก็จะเป็นโซนของ ตลาดน้ำยกตลาดน้ำมาไว้ที่นั่น
ครับ
ซึ่งก็
คือปีที่ผ่านๆมาไม่มี
ไม่มี
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
ยกตลาดน้ำมาไว้ในมอเกษตร
มาไว้ มอเกษตร อีกโซนหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปก็คือ
ครับ
ส่วนที่เราใช้ฝึกอาชีพ ซึ่งเราทำทุกปี
ครับ
มี หลักสูตรประมาณสัก100-200หลักสูตร ซึ่งก็ไม่เกือบจะเรียกว่าฟรีเลย เพราะฉะนั้นท่านมาในนี้มาเป็นครอบครัวได้ครบเลยนะครับช้อปปิ้งคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ครับ
แม่อาจจะช้อปปิ้งลูกมาบนอาคาร ลูกเล็กมาดูสัตว์
อ๋อ
ลูกโตๆขึ้นนะอยู่นี่นักเรียนก็ดู section นวัตกรรมครับ
มาหาความรู้กันได้ นะครับก็
ก็มาได้ครอบครัวเลย
มอเกษตรปีนี้เนี่ยถือว่ามีครบทุกอย่างจริงๆนะครับสำหรับงานเกษตรแฟร์ซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับทั้งหมด 9 วันด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมากครับ
ยินดีครับ
และช่วงนี้ไปติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณนะครับช่วงนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เกษตรอาเซียน Around the World in อ่างทอง
อ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้างถึงไม่มีทองดังอ่าง
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองทำจักสานกันมาแต่ช้านานโดยเฉพาะที่บ้านบางตาแผ่นอำเภอเมืองทำกันมาเกือบ20 ปีแล้วโดยเขาใช้ ที่ขึ้นอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงนำมาเป็นวัตถุดิบนายอำเภอเมืองบอกว่าเป็นการกำจัดวัชพืชทางน้ำโดยอ้อม
เรากำลังแก้ปัญหาเรื่องทางระบายน้ำเวลาน้ำท่วม การที่เอาผักตบชวาขึ้น ก็ได้ประโยชน์ทางหนึ่งละ
สมละกับคำขวัญของจังหวัดส่วนหนึ่งที่ระบุว่าโด่งดังจักสาน
โด่งดังจากสาร
ณวันนี้นะครับเรามาเรื่องของจักสานจากผักตบชวาก็เป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญเมืองอ่างทองณวันนี้ต้องบอกว่าอ่างทองมิใช่โดเมสติกอีกต่อไปแต่เขาเป็นอินเตอร์แล้วเพราะจักสานภาชนะของใช้เฟอร์นิเจอร์จากผักตบชวาที่เห็นอยู่นี้ถูกส่งออกไปขายไกลถึงยุโรปอเมริกาและในเขตเอเชียอาเซียนอีกหลายประเทศ
Oh, very beautiful.
Oh yes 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 yes.
เดี๋ยวนี้ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็นิยมกันค่ะแล้วเอาผักตบชวาที่ไม่ได้ย้อมสีปกติก็ย้อมสีนะคะย้อมสีแล้วตอนหลังนี่ไม่ได้ย้อมสีสั่งเป็นแบบนี้ทำเป็นขาวเป็นสีธรรมชาติแล้วเขาก็ไปทำเดคอพาดค่ะ
เด็กนักเรียนในชุมชนมาดูงานที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาทำเพื่อซึมซับรับรู้ว่าแผ่นดินที่เขาเกิดผืนดินที่เขาอยู่มันมีคุณค่าขนาดไหน
มาเรียนรู้ไว้นะลูกช่วย คุณย่านะคุณย่าทั้งนั้นเลยเราจะได้เรียนรู้ไว้ไม่งั้นเดี๋ยว หายหมดไปกับคุณย่าคุณยายหมด
การเกษตรก้าวล้ำ หัตถกรรมนำฐานพื้นเพลงเพลงพื้นบ้าน ปู่ย่าตายาย อ่างทองการเกษตรยังนำหน้าอุตสาหกรรมทั้งอาชีพเสริมอาชีพหลักที่น้องที่นี่ยังทำกันอยู่มิได้หยุดหย่อนจึงสรุปตุบตับว่าอ่างทองวันหน้าจะต้องดีกว่าเมื่อวานและวันนี้แน่นอนนะ <laughs> จะบอกให้ โด่งดังจากสารจากคำขวัญ domestic วันนี้เป็น international ไปแล้วอันนี้ใช่แน่เกษตรโลกเกษตรเรา around the world
Yes.
โอเค thank you รักคนอ่างทองขอจองเอาไว้ในใจ100 ปีผ่านไปก็ยังรักอ่างทองที่จะแต่งงานมีลูกมีหลานกับแม่เนื้อทองหน้ามนละจะไม่มนมองพี่รักน้องอ่างทองจริงๆ